เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ เราอยู่กับเกม บทฟ5 นี่คือคลิปรีวิวปืนของ class recon ซึ่งปืนกระบอกนั้นก็ตามหน้าปกเลย เขามีชื่อว่า Krag–Jørgensen นะครับ นี่เลียวยาวดีไหมครับ อย่ารอช้าคุณผู้ชม เราไปแต่งปืนครับ เพื่อเพิ่มความสามารถของปืนกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับผมนะครับ อันดับแรกเริ่มจากการเล็งไวขึ้น 33% ก่อน และก็ต่อมาครับเคลื่อนที่ไปยิงไปจะมีความแม่นยำขึ้น อันดับ 3 เนี่ยหัวใจสำคัญก็ว่าได้นะฮะ อัตราการยิงไวเพิ่มเป็น 62 เดิมๆเนี่ย 55 อาจจะช้าไปหน่อย คือที่อัพมาเพราะว่านัดแรกยิงไม่โดน นัดต่อไปอาจจะโดนก็ได้ แล้วมันไหวไง ในการเติมเต็มความสามารถของการยิงนะครับผม เอาละครับ สุดท้ายก็คือวางขาตั้งนะฮะ เราจะเป็นสายซุ่มที่สมบูรณ์แบบ อัพ sniper มาแบบนี้เนี่ย คือเราจะไปวิ่งห้าเป้งเหมือน class Assault ก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวจะเป็นเหยื่อซะก่อนนะครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมครับ พร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และไปดูสงครามกันได้เลย Let's go เอาล่ะคุณผู้ชมครับ เราเข้าสู่เกมกันแล้วเรียบร้อยนี่คือแดนแฮมเบอร์แดในโหมด Conquest เราอยู่ฝ่ายกองทัพเยอรมันครับศัตรูเราจะเป็นพวกอังกฤษนั่นเอง ซึ่งเกมวันนี้มันนานมากๆ 1,000 กว่าแต้มเลยว่ะงั้นเอาแบบนี้ไหมครับ เราจะมา challenge กัน challenge ก็คือฆ่า 30 ตัวโดยตายไม่เกิน 10 ตัวดูซิว่าสามารถทำได้หรือเปล่านะฮะนี่คือความท้าทายอย่างหนึ่งเลยเดี๋ยวผมจะไปเกิดที่พื้นที่ C แล้วกันครับตรงนี้มาฮะ ต่อจากนี้ไปต้องเล่นอย่างระแวดระวังนะครับผมถ้าเราไม่ระวังเนี่ยเราจะเป็นเหยื่อ โอ้ยโอ้โหไทเกอร์ยิงแตกเลยมั้งเนี่ย <laughs> ยังเดือด ยิงไม่ทันไทเกอร์โอเคครับเดี๋ยวผมไปพื้นที่ A ดีกว่านะเผื่อเจอใคร ข้างหน้ามีเขม่าวควันดินปืน สวัสดีครับ อ๋อนี่ไงไม้เสียบผีมันจิ้มใส่ยานเกาะเรานะครับแล้วมันก็เป็นศพอยู่นี่ที่เรายิงพลาดไปแสดงว่าไทเกอร์ก็ยิงพลาดนะดิใช่ปะ โถ่เอ้ย <laughs> ต่างคนต่างยิงไม่โดนนะก็แบบนี้แหละโอเคครับเราจะไปพื้นที่ A โอ้ยโอ้โหแป๊บหนึ่ง อะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างก็ระแวงหน้าก็ระวัง โอ้เสือฮะ เลือดเหลือแค่13เท่านั้น มันมีปตออยู่ด้านหน้าไม่แน่ใจเป็นป้อมหรืออะไรนะครับออกเป็นยานเกาะวาเลนไทน์ AA คุณผู้ชมฮะ แต่ตอนนี้ผมบาดเจ็บมากแล้ว ผมต้องการยาเพื่อรักษาบาดแผลของตัวเอง เจอศัตรู มีเสียงปืนอยู่ด้านหน้าเราด้วยนะครับ มันใกล้มากๆตรงนี้ไม่เห็น โอ้โห วิบากกรรมของ class recon จะเป็นแบบนี้เลยฮะนัดแรกไม่ตายต้องหาอะไรไปซ้ำโดยไว มิเช่นนั้นจะโดนเขาซ้ำเองนะฮะ โอเคเดี๋ยวบรรจุศูนย์ก่อน ต้องมีมากกว่า3นัดในรังเพลิงเสมอ มันมีเสียงอยู่รอบตัวเราเลยนี่หว่าเนี่ย พลาดเป้า เสียงฝีเท้าครับข้างหน้าเราคุณผู้ชม เรารอกำลังเสริมมาก่อนดีกว่าแล้วค่อยเผยตัว เฮ้ยนี่นะซ้าย ผมว่าเราควิกระเบิดอัดมัน มีซ้ายนะฮะ อุ้ยนั่นไง เสียงมันโคตรใกล้ แตก ใจเย็นนะใจเย็นทหารใจเย็นๆก่อนเราค่อยๆเคลื่อนที่แล้วก็หลบออกจากแนวหน้าโดยไว เกือบไปเวล อยู่ๆเสี่ยงภัยเกินไปก็เป็นแบบนี้แหละคุณผู้ชมฮะโอ้ถ้าฟ้าเขาบินหลบจากปตอเราได้ดีมากๆนะ ทหารทางขวาว่าไงบ้างเนี่ย ยานก่อนถึงก็ถอยเลยนะครับไล่แทงฝ่ายเรา ก็โอสแต็กฮาวสแต็กฮาวเจอเราซะแล้วเราเป็นเหยื่อแน่ๆเลย ไอ้สแต็กฮาวเนี่ยมันไวมากนะมันเป็นเหมือน vehicle ที่เอาไว้เคลียร์ทหารราบโดยเฉพาะเลยอ่ะปืนมันดอกเดียวคือวูบเลยนะฮะเราไม่อยากไปหวั่นไหวนะครับต้องหลบไปก่อนผมจะไปพื้นที่ B บ้างแล้วกันคุณผู้ชมดูซิว่าสามารถฆ่าใครได้บ้างจากพื้นที่นั้นนะครับแต่ก็เช็คสกอร์ล่าสุดตอนนี้เราสังหารไป6ตัวแล้วนะครับโดยฝีมือของเรา โอ้ยไม่โดนตะโกนแตก อย่าปืนกลไม่สู้ มันเจอเราก่อนด้วยครับ เราสู้ยากไง เสือแจ๋ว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  ได้ damage จากเราไปทั้ง50หนึ่งครึ่งหนึ่งอ่ะ ยิงไม่ตายก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะครับเพื่อน โหจุดนี้ซุ่มดีมากๆคุณผู้ชมฮะเอาจริงป่ะ เหมาะในการแคมป์ระยะยาวอย่างสูง ดำๆชัดเจนเลย <laughs> หัวแตกตาย ผมคิดว่าเราไม่เห็นนะโอ้ยโอ้ย โอ้ขอบคุณมากเลยแม่หมอถ้าไม่ได้แม่หมอนี่ผมตายไปแล้วนะเนี่ย ยังครับยังไม่เสียตัวเกิดนะซึ่งเป็นเรื่องดีของเรานะครับเกือบเสียตัวเกิดแล้ว เมื่อกี้มันเป็นปืนกลใช่ไหมนั่นไงคุณผู้ชม พลาดเป้า ไม่พลาด โอ้โหพี่แกไม่ยอมขยับหนีด้วยนะฮะ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยมีประติมากรรมอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า โอ้แต่ยานเกาะเราเข้าไปชาร์จนะอุ้ยโอ้เล็งเพลินไปหน่อยมัวแต่คุย แต่เราก็ไม่ตายนะฮะตำแหน่งนี้คนอยู่เยอะไงเราสบายสบายชิวๆได้นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปแก้แค้นมันโดยการเอามีดไปเสียบมันดีกว่าวะ ตัวเดิมเลยดีกว่าคุณผู้ชม โอ้โห ไอ้นี่ไม่เข็ดไม่จำใช่ไหมเนี่ยโดนแล้วโดนอีกไอ้บ้าเอ้ย นึกถึงเพลงนี้เลยว่ะอะไรนะตายแล้วตายอีกอะไรสักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้ว แต่ก็ได้แหละครับมันตายแล้วตายอีกคุณผู้ชม พื้นที่ B ฝ่ายเรากำลังยึดครองอยู่นะครับซึ่งเป็นเรื่องดีมากๆแล้วก็มีศัตรูเนี่ยอยู่ตรงพื้นที่นี้ด้วยนะครับเดี๋ยวต้องหาและฆ่าทิ้งซะ สิ่งสำคัญคือต้องหาให้เจอ มันอยู่ไหนทหารหามันค่ะ เสียงทางขวามือมีเสียง sniper ยิงเข้ามานะครับ ชัดเจนเลยแสง tracer ขึ้นไปแล้วก็ spot เจอหนึ่งตัวด้วย แบบนี้ ใช่ใช่ไหม ไม่เห็นแล้วนะครับ แต่ผมว่ามันยังมีมัน smoke คุณผู้ชมมัน smoke เหรอ อึ๊บ เออ นี่โอ้ beacon มันนี่เอง มาเกิดอยู่ได้นะ แล้วก็หนึ่งตัวครับข้างหน้าเรา เอาตายก่อน <laughs> ยิงไม่ทันเพื่อนเอาไปสอยก่อนแล้วจริงๆการไปจุด F กับจุด G คุณผู้ชมครับมันไม่ค่อยเหมาะกับเราเท่าไหร่นะเนื่องจากเป็นพื้นที่ที่มีซอกมีซอยมีตอกค่อนข้างเยอะนะครับเราอาจไปและจ้าเอกับพวก class assault หรือคลาสหมอที่ใช้ปืนกลได้ไง ยิ่งเจอ class support นี่ตุยแน่นอนนะครับเราเนี่ยแหละตุยเฮ้ยนี่ไงตุย แล้วไปเจอ class assault ซะด้วยนะเห็นไหมไม่ทันขาดคำครับเจอ class assault ระยะนี้สู้ไม่ได้เลย แย่จริง เราต้องรักษาระยะห่างเอาไว้ หาจุดที่มันเหมาะกับเราที่สุดนะครับ เงียบกริบไปแล้วอะ flare ผมก็ไม่มีด้วยไม่สามารถ spot พื้นที่ได้โคตรแย่เลย เดี๋ยวชาร์จใกล้ๆดีกว่า เข้าไปเอาแต้มหน่อยครับแต้มการยึดยื้อ และเรียบร้อยครับจุดนี้ไล่ซึ่งศัตรูไปแล้วคุณผู้ชม มีแค่ฝ่ายเราที่ครอบครองอยู่ผมขอไปเติมกระสุนก่อนเนื่องจากใกล้หมดแล้วฮะทั้งระเบิดทั้งอุปกรณ์เอาตัวรอดของเรา เอาละเตรียมพร้อม จุด E ว่าไงบ้างครับเนี่ยข้างหน้ามีคนเหรอ อ๋อ ยืนหันหลังมาดูตาม้าตาเรือนะครับก็คือตายนั่นเอง อุ้ยอุ้ยโอ้โหเกือบตาย ตุยแน่ๆตุยเย่แน่เรา โอเคผมเจอมาแล้วคุณผู้ชมฮะมันอยู่ตรงเสากระดง มีคนเจอมันเหมือนเราด้วย เกือบแล้วเกือบ ระวังหลังนะฮะนั่นคือสิ่งจำเป็น ทางซ้ายว่างเปล่านะ แต่เมื่อกี้เหมือนมีแสง tracer เนี่ยวาบออกไปครับ ทางซ้ายมีเสียงฝีเท้าด้วยคุณผู้ชมฮะ ผมว่า spot ก่อนดีกว่าวะ เพื่อความปลอดภัย อึ๊บ spot พื้นที่นี้มี beacon อยู่ด้วยข้างบนนี่เองคุณผู้ชมฮะ เควียงระเบิดผมเจอแล้ว อยู่ตรงนี้เอง ส่องเนียนไม่น้อง เสียดายขึ้นไม่ได้ แล้วก็พื้นที่นี้เคลียร์โดยสมบูรณ์เลยครับ ตายหมดแล้วปะโถ เพราะการ spot ของเราฮะมันก็เลยส่งผลแบบนี้ยังไงล่ะ ซึ่งดีแล้วนะ พื้นที่ E ครับจุดนี้ ว่าไงบ้างเนี่ย ไม่มีวี่แววเลยแม้แต่น้อย อ่ะเราได้พื้นที่ไปครับฝ่ายเราเข้ามาทำเกมแล้วเดี๋ยวมันจะไปต่อยังจุด G บ้างละกันนะครับดูว่ามีใครเนี่ยอยู่หรือเปล่า อ๋อ Staghound ฝ่ายเขาหรือไม่ก็วาเลนไทน์ครับเมื่อกี้ผมมองไม่ชัดอยู่ แต่ก็น่าจะเป็น Staghound มากกว่าใช่ปะ ชัดเลยครับและเป็นเวอร์ชั่นติดจรวดซะด้วยสิ โอ้โหมันยิงใส่ตำแหน่งของเรามันรู้ว่าเราอยู่นี่ ไม่เจอการเคลื่อนไหว ซึ่งดีแล้ว เจอแล้วฮะ โอ้เฮ้ยเครื่องบินเครื่องบิน1 damage ยิงไม่เข้าฮะ ปืนเรากระจอกเกินไป โอ้ มันมานี่แล้ว รอดชีวิตมาตั้งนานครับมาจบลงด้วยการตายของยานเกาะยิงใส่เราแบบบ้าคลั่งมากๆตาย งานนี้ งานดีเก็บ headshot รัวๆไปก่อนครับ ศัตรูไม่มีตรงพื้นที่นี่แล้ว จุด A ว่าไงบ้างเนี่ยว่างเปล่าอีกหรือเปล่าจุด A ก็ยังคงว่างเปล่านะครับ ไม่ค่อยมีใครมาเกิดกันเลยส่วนใหญ่เขาไปเกิดที่พื้นที่แนวหน้ากันหมดเลยมั้งข้างหน้ามีคนนี่หว่า โอ้ยโคตรเจ็บ มันต้องตามมา นี่ <laughs> อะไรทำอะไรของแกเนี่ยฮะ คือพี่แกกะจะมาย้ำปืนพกเรานะครับแต่ก็ยังได้เห็นน่ะเราเปิดก่อนได้เปรียบและก็เป็นการใช้ปืนกลปืนพกที่ใกล้ๆด้วยนะฮะ เฮ้ยมันมาเกิดอีกแล้วคุณผู้ชม ตัวเดิมเลยป่ะวะเนี่ย ใช่เลยฮะ วางกับระเบิดก่อนนะ มันมาว่ะ มามากกว่า1ตัวด้วย เจ็บ พัดเป้าเฉย ผมว่าเราจะไปฆ่ามัน นี่ มันต้องมาย้ำแบบนี้เว้ยน้อง อันตรายมากครับผมว่าเราไปดีกว่าว่ะแต่ก่อนไปขอสปอตหน่อย เพื่อดูตำแหน่งว่าอยู่ไหนกันบ้างนะ เราเจอหนึ่ง พี่แกเหมือนจะวิ่งมาตามเรายังไงอย่างนั้นข้างบนนี้ อุ้ยอุ้ย มีปืนกลหลังมาด้วยว่ะ โอ้ติด เอาได้โว้ยเพน อยู่ไม่ได้แล้ว มันอึมครึมจังเลยเนี่ย พื้นที่บีเรายังเคลียร์อยู่ได้ เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยว ช่วยชีวิตนายเอง โอ้ยปืนกล เอาไม่อยู่ <laughs> มันเยอะเกินอ่ะ เรา rate of fire ช้ากว่าเขามันก็เป็นแบบนี้แหละแต่ผมก็พยายามสุดแล้วนะได้2ตัวก่อนตายก็โอเค ข้างหน้าโอ้โห เอาไม่ขึ้น damage เลย เอาตายแล้วเค มีคนอีกแล้ว พี่แกใช้เป็น Panzerfaust ในการยิงยานเกราะโอ้ย นั่นไง สาหัส อีกหนึ่งตัว2ตัว อุ้ยโอ้โหปืนกล <laughs> ความห้าวของเรานี่ไม่เหมาะในการเล่นปืนนี้เลยนะครับเป็นปืนของคนใจเย็นแต่เราใจร้อนวู่วามอยากจะบวกอยากจะหวดอย่างเดียว เฮ้ย สาหัสจัดๆคุณผู้ชมฮะสาหัสมากๆมีเสียงฝีเท้ามาใกล้ๆครับ โอ้ยยิงยิบไฟไม่โดน เจ็บเจ็บ ไม่ระวังหลังก็เป็นแบบนี้เลยครับผม ยังครับมันยังไม่จบเพียงแค่นี้ข้างหน้ามีคนอีกแล้ว โอ้ย มันสาหัสอย่างเดียวครับไม่เคยตายกันเลย โอ้ย ปืนเราเลเวล10เลยคุณผู้ชมเป็นไงล่ะ <laughs> ก็ว่าอยู่มันเสียงอะไรวะ ยังครับยังหรอกคุณผู้ชมฮะมันยังไม่จบเพียงแค่นี้ โอ้เอาระเบิดไปกิน ตายยังตายยัง เคลียร์ยังเพื่อน assist kill แล้วนะครับแจ๋ว squad อื่นเข้ามาช่วยเคลียร์ให้ก็ขอบคุณครับ พื้นที่ B อีกแล้วแต่จุดนี้มันเดือดจริงอ่ะเรามองข้ามก็ไม่ได้ด้วย มีคนเข้าในพื้นที่ มันน่าจะประมาณ1หรือ2คนได้เราเจอด้านหน้าครับชัดเจนเลย แตกไป1อีกคนหนึ่ง สาหัสจะจัดและไม่โดนไว้ครับผมว่าจะไปย้ำซะหน่อยเอาให้เสียชีวิตถ้าเป็นห้องตัวเกมปกติห้อง Dice Official ทั่วไปเนี่ย มันควรจะจบเกมได้แล้วคุณผู้ชมแต่นี่มันห้องสร้างเองนะครับ 1,000 กว่าแต้มอ่ะมันก็เลยค่อนข้างจะนานหน่อยในการเล่นให้จบนะครับแต่มันก็โอเคมันทำให้เรามีโอกาสในการยิงแล้วก็ทำคลิปวิดีโอได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะฮะ แต่ก็อย่างว่าแหละครับมันไม่มีอะไรง่าย ถ้าเล่นเป็นสาย sniper จะจ๋าแบบนี้อีกอย่างเนี่ยเราทำให้เกมมันยากขึ้นนะครับเพราะว่าเราบู๊ไปหน่อย มันจะง่ายกว่านี้ถ้าเราอาศัยอยู่กับที่เป็นแบบว่า camper เนี่ยง่ายจริงเลยนะฮะ <laughs> แต่เราคงทำแบบนั้นไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าทำแบบนั้นเนี่ยมันก็ไม่ต่างอะไรจากการเป็นคนขี้ขลาดนะฮะเราจะต้องเป็นผู้กล้าหาญแห่งกองทัพเยอรมัน ตายไม่ตายไม่โดนด้วยโอ้โห miss 2ดอกติดๆนะฮะเกมใกล้จบเลยครับผมขอเร่งทำสกอร์หน่อยแล้วกัน บาดเจ็บแล้วและไม่รอดครับเรา track เป้าตามไว้แล้วคือในพานยังไงล่ะพอเรามีเวลามากขึ้นคุณผู้ชมเราก็วิ่งแต่จุด A ถึงจุด G นะมันทำให้เกมสนุกขึ้นครับอีกอย่างนี่คือโหมด Conquest ยิ่งมันกว่าเดิมด้วยถ้าโหมด Breakthrough เนี่ยมันเจาะเอาล้อมไม่ ไอ้บ้าเนี่ยโหมด Breakthrough เราทำแบบนี้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจำกัดพื้นที่ในการเข้ายึดใช่ไหมล่ะเป็นแนวแนวรบไป ไปไหนก็ได้ตามใจเราชอบเลย เอื้อไม่แตก เรียบร้อยคงสงสัยอยู่ซิว่าใครนั่น โอ้แต็กฮาวและพลขับมือสองหมวกแดงเบเล่ <laughs> support แอบย่องคุณผู้ชมครับเราพลาด ไฟอะ ไม่รอดนะฮะถ้าติดตามผมมาเนี่ยปืนนี้เราเอาไปเก็บเวลใน live stream อย่างเดียวเลยนะครับแทบจะไม่เคยเล่นนอกรอบเลยปืนนี้ ไอ้ข้างหน้านี่มัน โอ้โหจะเอาปืนพกมายิงกับเราบ้าหรือเปล่าผมว่าเราไปหามันถึงที่ดีกว่านะฮะเป็นจุดเกิดถ้าเราฆ่าได้เราคือหล่อ mission complete เลย เดี๋ยวมันจะนับเราหนีทหารแต่เราจะไม่หนี มี beacon ไป นี่ ซุ่มอยู่ได้โอ้โหเป็นไงล่ะสมุไรก็มากับเราด้วยฮะเฮ้ยจะว่าไปเราฆ่าไปกี่ kill แล้วเราฆ่าไป37ตัวตาย5ตัวนะครับสำหรับสงครามในครั้งนี้ถือว่าประสบความสำเร็จสำหรับตัวเราเองนะครับเราตั้งเป้าเอาไว้ไงในห้องพันแต้มแบบนี้ฆ่าได้เกิน limit ไปหน่อยนะโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราว่าได้ยิงต่ออีกสักนิดนึงแล้วค่อยออกจากห้องแล้วกันนะครับคงไม่อยู่จบเพราะว่าดูทรงแล้วน่าจะอีกนานเลยนะฮะ เอาล่ะคุณผู้ชมครับเป็นเช่นไรกันบ้างกับปืน Krag–Jørgensen ในเกมนี้ชอบหรือเปล่าครับหากชอบในปืนนี้ก็ลองไปสัมผัสกันดูได้เลยนะครับผมปืนค่อนข้างดีนะฮะค่า control เนี่ยมันสูงมากทำให้เราสามารถยิงได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับผมเอาล่ะคุณผู้ชมถ้าชอบในเกมนี้ฝากกดถูกใจกด Subscribe เพื่อไม่พลาดตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวคราวหน้ามีอะไรมาใหม่ก็ต้องรอดูด้วยกันนะครับแต่ในคราวนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่สงครามต่อไปครับขอบคุณที่แวะกันเข้ามาดูนะฮะ